สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะพามาดูดอกคูณนะคะ ดอกคูณช่วงนี้กำลังบานเลยค่ะ กำลังเป็นดอกตูมๆเยอะมากเลยนะคะ จะพาไปดูค่ะ เยอะเต็มต้นเลย สวยนะคะ ก็จะบานในช่วงประมาณนี้แหละค่ะ เดือนเมษานะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอก มีทั้งตูมทั้งบาน ส่วนมากก็จะเป็นดอกตูมๆนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งจะออก นี่นะคะ ดอกตูมๆ เห็นไหมคะ เยอะเลยค่ะ เต็ม เลยค่ะ เห็นไหมคะ ที่นี่ก็จะเป็น พื้นที่ในส่วนของ ตลาดนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆตลาดแถวบ้านนะคะ นี่นะคะ นะคะ ดอกคูณนี่เขาจะปลูกรอบๆตลาดนะคะ เยอะมาก ไปดู ฝั่งโน้นกัน เห็นไหมคะ ตรงนั้นก็จะเป็นต้นมะม่วง เยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้มะม่วงก็จะเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นต้นเลย นี้ก็จะเป็นดอกคูณ เป็นแถวแนวยาวไปเลยนะคะ จากตรงนี้ โน่น